ต้องเปิดให้มีสิ่งที่เรียกว่า Crypto as payment ได้ หลังจากโควิดเนี่ย Digital Technology มันมาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกลายเป็น remote first company ได้แล้ว Digital Nomads Crypto Nomads ที่นั่งอยู่ตามภูเก็ตกระบี่เชียงใหม่เขาชาร์จที nano contract contract ละ 5 ดอลลาร์ contract ละ 10 ดอลลาร์ ถ้าโอนเงินด้วย fiat หรือระบบการเงินเก่าเนี่ยมันไม่ feasible มันไม่ economical มันไม่ cost effective ที่สามารถที่จะโอนได้ สิ่งที่เป็น means of payment ที่เหมาะกับโลกอนาคตก็คือ cryptocurrency เราสามารถที่จะโอน 5 บาท 10 บาท 100 บาท ข้ามประเทศด้วย cryptocurrency ด้วย stable coin ได้แล้ว ถ้าเราไม่มีกฎหมาย means of payment หรือเป็น crypto as payment ได้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เลย อย่าลืมนะครับว่าเรามี cryptocurrency licensed player อยู่แล้วที่มีใบอนุญาตชัดเจนในการเป็น payment gateway นะครับเป็นเหมือน PayPal ที่สามารถที่จะ convert จากคริปโตเป็นเงินบาท เงิน fiat ได้ real time เพื่อที่จะให้ crypto entrepreneurs digital nomads ที่รับเงินเป็น stable coin อยู่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเป็น banking layer ข้างบน เพื่อที่จะเปลี่ยน cryptocurrency เนี่ยให้เป็นเงินบาท เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เลย ในวันที่เราเปิดให้เราสามารถที่จะชำระเป็นคริปโตเคอเรนซีได้เนี่ยถามว่าสุดท้ายพ่อค้าแม่ค้าจะรู้ไหมว่าเขาจะรับเงินเป็นสกุลเงินดิจิทัลไม่จำเป็นต้องรู้เลย เพราะว่าเราจะมี payment gateway เนี่ยเป็น gateway ในการเปลี่ยนภาษาแปลภาษาจากคริปโตเป็นเงินบาทให้กับแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวเขาก็ยังขายก๋วยเตี๋ยว 100 บาท เงินก็เข้าบัญชีธนาคารของเขาอยู่ดี โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่า digital nomad คนนั้นเนี่ยใช้เหรียญอะไรจ่ายเขารู้แค่ว่าเงินบาท ขายก๋วยเตี๋ยวราคาเท่าเดิม แต่ขายได้ดีขึ้นเพราะว่ามีเงินจากข้างนอกเข้ามาช่วยการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้ว เป็นเงินบาทเข้าบัญชีเขาอยู่ดี